Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. ขอความรักความเมตตาความปรารถนาดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้โปรดประสบแด่บรรดานักเรียนนักศึกษา ในชั้นปีที่3อิอดาดีทุกคนนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เป็น ครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับ เทอมที่1ในปีการศึกษานี้นะครับ ในการเรียนการสอน วิชาเตาฮีดนะครับในชั้นปีที่3อิอดาดี ซึ่งเราจะทำการ หยุดเรียนนะครับ ตั้งแต่วันที่15 ตุลานี้เป็นต้นไปนะครับ หลังจากวันที่15ตุลานี้นะครับจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนตุลานะครับ หรือที่เรียกง่ายๆก็เป็นการ ปิดภาคเรียนนะครับ ในเทอมที่1แล้วก็จะไปเริ่มเรียนนะครับ ในต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเปิดเรียนในเทอมที่2นะครับอินชาอัลลอฮ์ ในวิชาเตาฮีดนะครับ เราเรียนมาถึงในหน้าที่12นะครับในซิฟัตอิลมูนะครับ ตะรีฟุลอิลมิวะดะลีลุวุญูบิฮิลิลลาฮิ นะครับซิฟัตอิลมูก็เป็นซิฟัต หนึ่งในจำนวน7ซิฟัตของซิฟัตมาอานีนะครับ เราได้เรียนมาแล้วเกี่ยวกับ ซิฟัต กุดรัตนะครับ แล้วก็ซิฟัตอิรอดัต เกี่ยวกับคำนิยามความหมาย และหลักฐาน ที่บ่งชี้ถึงความจำเป็นของทั้งสองซิฟัตนั้นนะครับที่ จำเป็นที่จะต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้มาดูในซิฟัตที่3นะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมตะรีฟุลอิลมิ วะดะลีลุวุญูบิฮิลิลลาฮิ ใส่สระไปก่อนนะครับ วันนี้อาจจะเรียนไม่ได้ทั้งหมดนะครับอาจจะเรียนเพียงแค่ คำนิยามนะครับ ของซิฟัตอิลมุ อิลมุลลอฮิซิฟะตุนวุจูดียะตุน อิลมุลลอฮิซิฟะตุน วุจูดียะตุน อะซะลียะตุน กาอิมะตุนบิซาติฮิตะอาลา تتعلق بالواجبات والمستحيلات والجائزات تعلق إحاطة وانكشاف تعلق إحاطة وانكشاف دون سبق خفاء دون سبق خفاء. دليل وجوب العلم لله دليل وجوب بالعلم لله أنه ثبت أن جميع الكائنات أنه ثبت أن جميع الكائنات حادثة وأن محدثها هو الله. وقد اشتملت هذه الكائنات على نظام بديع وصنع عجيب وترتيب دقيق وأودع في كل نوع منها وأودع في كل نوع منها من الخصائص ما جعله مستعدا لأداء ما خلق لأجله في هذه الحياة ما خلق لأجله في هذه الحياة. وكل فعل هذا شأنه يدل على أن فاعله عالم يدل على أن فاعله عالم فهذه الكائنات مع ما اشتملت عليه تدل على أن فاعلها وهو الله عالم وهو الله عالم เท่านั้นก่อนนะครับกลับไปแปล ตะอารีฟก็คือคำนิยามตะอารีฟุลอิลมีคำนิยามของ อัลอิลม์ซิฟัตอิลมุก็คือ อัลอิลมุแปลว่าการรอบรู้ของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย วะดะลีลุวูญูบิฮิและหลักฐานความจำเป็นของซิฟัตอิลมุลิลลาฮิต่ออัลเลาะห์ตะอาลา เขาบอกว่าอิลมุลลอฮิความรู้ของอัลลอฮ์นั้นเนี่ย ซิฟะตุนคือซิฟัตหนึ่งคือคุณลักษณะหนึ่งที่วูจูดียะห์ที่มีอยู่ นะ อาซาลียะห์ตั้งแต่ดั้งเดิม มีมาแต่เดิม วูจูดียะตุนอาซาลียะตุนความหมายของคำว่าอาซาลียะห์เนี่ย บอกไว้แล้วนะครับ ก็คือมีมาแต่เดิมความหมายของคำว่าเดิมนี่ก็คือว่าไม่มีจุดเริ่มต้นของการมี กออิมะตุนบิซาติฮิ และดำรงอยู่กับซาตของอัลเลาะห์ตะอาลาซิฟัตอิลมูเนี่ยดำรงอยู่กับซาตของอัลเลาะห์ตะอาลา ตะตะอัลละกุ ตะตะอัลละกุบิลวาญิบาตซึ่ง ตะตะอัลละกุซิฟะตุลอิลมี ตักดีรฟาอิลของตะตะอัลละกุ ซิฟัตอิลมูนั้น จะเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันกับสิ่งที่เป็นสิ่งต่างๆที่เป็นวาญิบ ตะตะอัลละกุก็คือจะเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้อง บิลวาญิบาตกับสิ่งต่างๆที่เป็นวาญิบ อะไรนะเกี่ยวพันก็คือซิฟัตอิลมูนั่นเอง ตักดีรฟาอิลตะตะอัลละกุตะตะอัลละกุนี่คือ เป็นฟิอมุดอริอัลละกะ ตะอัลละกะ ยะตะอัลละกุตะตะอัลละกุตะตะอัลละกุซิฟะตุลอิลมี ซิฟัตอิลมูนั้นจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นสิ่งต่างๆที่เป็นวาญิบ วัลมุสตะฮีลาตและสิ่งต่างๆที่เป็นมุสตะฮีล วัลญาอิซาตและสิ่งต่างๆที่เป็นญาอิซ นี่ในเรื่องการตะลุกของซิฟัตอิลมูเนี่ย จะตะลุกกับวาญิบมุสตะฮีลและก็ญาอิซ ตะอัลลุกอิฮาตะตินทางด้านการเกี่ยวข้อง ตะอัลลุก ด้านการเกี่ยวข้องตะอัลลุก อิฮาตะติน การของการ ตะอัลลุกด้านการเกี่ยวข้องอิฮาตะติน ของการ ครอบคลุม อิฮาตะ วะอินกิชาฟินและเปิดเผย ความรู้ของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย จะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นวาญิบมุสตะฮีลและญาอิซ นะครับ ทางด้านการเกี่ยวข้องของการครอบคลุมคือรู้อย่างอิฮาตะห์ครอบคลุมวะอินกิชาฟและเปิดเผย ดูนะซาบะกะคิฟา อุน โดยไม่มีอะไรดูนะโดยไม่มี คิฟะไปคิฟะก่อน โดยไม่มีความ ซ่อนเร้น คิฟะ โดยไม่มีความซ่อนเร้นซาบะก็เกิดขึ้นมาก่อน ดูนะซาบะก็คิฟะอุนโดยไม่มีความซ่อนเร้นนั้นเกิดขึ้นมาก่อน คือหมายความว่าไงไม่มีความซ่อนเร้นของการไม่รู้เนี่ย เกิดขึ้นมาก่อนการรู้ในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวาญิบมุสตะฮีลและญาอิซ คืออัลลอฮ์รู้มาก่อนมาตั้งแต่ดั้งเดิม นะ รู้อย่างชัดเจนรู้อย่าง ครอบคลุมและอะไรอิฮาตะห์อย่างครอบคลุมและก็เปิดเผย ในสิ่งต่างๆที่เป็นวาญิบมุสตะฮีลและญาอิซ นะ โดยการรู้ของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยไม่ได้มีการคีฟะ ไม่ได้มีการซ่อนเร้นปิดบังอำพรางหรือการไม่รู้เกิดขึ้นมาก่อน ก่อนหน้าอัลลอฮ์ไม่รู้ นะแล้วก็เพิ่งจะมารู้ไม่ใช่อัลลอฮ์รู้มาตั้งแต่อาซาลียะห์ตั้งแต่ดั้งเดิมเลย นะ แต่การรู้ของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย รู้อย่างครอบคลุมทั้งหมด ในทุกๆสิ่งที่เป็นวาญิบมุสตะฮีลและญาอิซ แล้วก็เปิดเผยด้วยอินกิชาฟด้วย เขาบอกว่าดาลีลวูญูบิลอิลมิลิลลาห์หลักฐานความจำเป็นของซิฟัตอิลมูต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย อันนี้คือหลักฐานแรกก็คือหลักฐานดาลีลุลอักลีหลักฐานทางด้านสติปัญญา บอกว่าอันนะฮูซุบิตะ แท้จริงได้ถูกยืนยันแล้วว่าอันนะฮูซุบิตะอันนะ แท้จริงได้ถูกยืนยันแล้วว่า ญะมีอัลกาอินาตินะ สรรพสิ่งต่างๆทั้งหมดนั้น ญะมีอะทั้งหมดกาอินัตสรรพสิ่งต่างๆแท้จริงได้ถูกยืนยันแล้วว่าสรรพสิ่งต่างๆทั้งหมดนั้นฮาดิซะ ฮาดิซะก็คือเป็นของใหม่ได้เกิดขึ้นมาใหม่ ถูกยืนยันมาแล้วว่าสรรพสิ่งต่างๆทั้งหมดนั้นฮาดิซะ เกิดขึ้นมาใหม่ ฮาดิซะเป็นของใหม่ ทำไมถึงบอกว่าเป็นฮาดิซะล่ะ เพราะก่อนหน้านั้นมันไม่มี สิ่งที่เป็นของใหม่เนี่ย นะครับ ก็คือ มีภายหลังจากการไม่มีมาก่อน เกิดขึ้นมาภายหลังจากมันไม่มี ก็หมายถึงมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา หลังจากการไม่มีเนี่ยทั้งหมดนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นฮาดิซะทั้งหมดเลย วะอันนะมุฮัดดิซะฮาและแท้จริง ผู้ที่ทำ ผู้ที่สร้างมันขึ้นมาแปลมุฮัดดิซะฮาเนี่ยแปลว่าผู้ที่สร้างแล้ว ผู้ที่สร้างสรรพสิ่งต่างๆเหล่านั้นฮานี่ก็ไปหากาอินัต ฮุวัลลอฮ์คืออัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆทั้งหมดขึ้นมา วะกอดิชตะมะลัตฮาซิฮิลกาอินัต นะ และแท้จริง สรรพสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นได้ อิชตะมะลัต ได้ครอบคลุมคำว่าอิชตะมะลัต วะกัดและแท้จริงอิชตะมะลัตฮาซิฮิลกาอินัตไปฮาซิฮิลกาอินัตก่อน สรรพสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันได้ครอบคลุมหรือได้ประมวลอยู่ อาลานิซามินบาดีอิน นะมันได้ประมวลอยู่มันได้ครอบคลุมอยู่ บน ระบบหรือระเบียบที่สวยงาม นิซอมแปลว่าระเบียบ หรือระบบที่บาดีอะที่สวยงาม วะซันอินอาจีบินและการสร้างที่ พิสดารอาจีบ การสรรสร้างวะซันอินอาจีบินที่พิสดาร วะตัรตีบิน และตัรตีบตัรตีบก็คือและ มี ขั้นตอนตัรตีบ หรือลำดับ ที่ดะกีก ลำดับขั้นหรือขั้นตอนที่ละเอียดอ่อน ความหมายก็คือเขาจะอธิบายว่า สิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาเนี่ยในจำนวนบรรดากาอินะต่างๆเนี่ย มันมีระบบมีระเบียบที่สวยงามนะ มีการสร้างที่พิสดารที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาแล้วก็มีระบบมีระเบียบตัรตีบมีการลำดับการวางลำดับขั้นตอนที่ละเอียดอ่อน นะยกตัวอย่างเช่นการสร้างมนุษย์เนี่ยนะ40 วันแรกเป็นน้ำ นะ 40 วันที่2เนี่ย เป็นอะไร เป็น ก้อนเลือด นะเป็นอาละกออีก40 วันที่3เป็นมุดกะเป็นก้อนเนื้อ นะครับแล้วก็มีตัดเต็มในการสร้าง มีลำดับขั้นตอนในการสร้างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมา หรือสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานะ มีระบบมีระเบียบมีขั้นมีตอน มีความสวยงามนะ ว่าเอาดะ ตรงนี้เป็นฟิอมาดีนะครับเรา ตักดีรฟาอิลก็คือกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลาเอาดะอัลลอฮฺ แต่อัลลอฮฺก็ได้ทรงฝากไว้ เอาดะ ได้ฝากได้ทิ้งไว้ อัลลอฮฺได้ฝากไว้ในฟีกุลลินาวอินในทุกๆชนิด มินฮาจากสรรพสิ่งต่างๆเหล่านั้นมินฮามินัลกาอินัต มินัลคอซอฝากอะไรไว้ล่ะมินัลคอซออิซี ฝาก ไว้ซึ่งจากคุณลักษณะพิเศษต่างๆคอซออิสก็คือคุณลักษณะพิเศษ คุณสมบัติพิเศษ คือในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาจาก สรรพสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีคุณลักษณะพิเศษที่อัลลอฮฺทรงฝากเอาไว้ อย่างเช่นมนุษย์ก็มีคุณลักษณะพิเศษที่แตกต่างไปจากสัตว์ ก็คือสติปัญญาที่อัลลอฮฺทรงให้ หรือแม้แต่สัตว์แต่ละชนิดมันก็มีคุณลักษณะพิเศษเฉพาะของมัน ที่ไม่มีในอีกสัตว์ชนิดหนึ่งชนิดอื่น หรือพืชก็เช่นเดียวกัน หรือสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺทรงสร้างทั้งหมดมีคุณลักษณะพิเศษเฉพาะของมันคุณสมบัติพิเศษของมัน มาญะอะละฮูมุสตะอิดดันเป็นสิ่งที่ทำให้มันนั้นเนี่ย มาญะอะละฮู เป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งนั้นเนี่ย มุสตะอิดดันมีความพร้อมมุสตะอิดดัน ลีอาดาอีต่อการที่จะ ปฏิบัติ ต่อการที่จะกระทำ มาคอละกอ หนึ่ง ต่อตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมาคอละกอมาคอละกอลลอฮ์ ตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมัน นะ ลิอัจลิฮีเพื่อสิ่งนั้น เช่น อัลลอฮ์สร้างปลา สิ่งมีชีวิตปลาแล้วก็ อัลลอฮ์ได้ใส่ไว้ในผืนน้ำอยู่ในน้ำ คุณลักษณะหรือคุณสมบัติพิเศษเนี่ย ก็คือปลามันสามารถที่จะหายใจอยู่ในน้ำได้ สิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่บนบกถ้าไปอยู่ในน้ำก็ตาย นะ ปลามันมีคุณลักษณะพิเศษในการที่จะ มีชีวิตแหวกว่ายอยู่ในน้ำนะ หายใจในน้ำได้นะด้วยกับเหงือกของมันเนี่ย นั่นคือคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้มันมีความพร้อมต่อการมีชีวิตอยู่ ในน้ำ ฟีฮาซิลฮายะ ในชีวิตนี้ ฟีฮาซิลฮายะในชีวิตนี้ วะกุลฟิอลินฮาซา และทุกๆการกระทำเช่นนี้เนี่ย ต่อเรื่องของมันชะนิฮี วะกุลฟิอลินและทุกๆการกระทำฮาซาเช่นนี้ชะนิฮีต่อเรื่องของมันนั้น ยะดุลุอะลามันชี้เห็นว่ายะดุลุอะลาอันนะ ฟาอิละฮูผู้ที่กระทำมันนั้นเนี่ยอาลิมุนเป็นผู้ที่ทรงรอบรู้ นะ ผู้ที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ ฟะฮาซิฮิลกาอินัต และ สรรพสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มามาอิสตามาลัตอะลัยฮิ พร้อมกับสิ่งซึ่งที่ได้รวมอยู่ ได้มีอยู่ได้รวมอยู่บนสิ่งนั้นเนี่ย แต่ดุลุอะลา ได้ชี้ให้เห็นว่าอะลาอันนะฟาอิละฮา ได้บ่งชี้ให้เห็นว่าผู้ที่สร้างสรรพสิ่งเหล่านั้นฟาอิละฮาฟาอิลัลกาอินัต ฮุวัลลอฮุวะฮุวัลลอฮุวะฮุวัลลอฮุคืออัลลอฮุตะอาลานั้นอาลิมุน เป็นผู้ทรงรอบรู้ นะครับ นี่คือหลักฐานทางด้านของสติปัญญานะครับ ที่ บ่งชี้ถึงการมีความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์เรามาต่อกันใน เทอมหน้านะครับ ในซิฟัต มาอานีนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ก็ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปเช็คชื่อทุกครั้งนะครับนี่เป็นครั้งสุดท้ายของเทอมนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ รวบรวมนะครับ เวลาเรียนนะ เช็คชื่อทุกครั้งนะครับยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คชื่อหรือเข้าไปเช็คชื่อยังไม่ครบนะครับ นะไปตามดูเลยว่ากี่ครั้งแล้วนะครับที่อาจารย์สอนไปตั้งแต่เริ่มแรก แล้วก็อย่าลืม ส่งหนังสือนะครับ ส่งที่ไหน ให้นักเรียนได้ทำการอัปโหลดนักเรียนถ่าย เป็นวิดีโอมาก็ได้นะครับ ทุกหน้าตั้งแต่หน้าแรก ที่อาจารย์สอนนะครับ ว่านักเรียนได้ทำการ เขียนใส่สระแล้วก็เขียนคำแปลมาครบทั้งหมดนะครับจนถึงหน้าที่12เนี่ย นะ ถ่ายเป็นวิดีโอมาทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้าแล้วก็เสร็จแล้วก็อัปโหลด อัปโหลดลงใน YouTube นี่แหละนะครับ มันจะมีช่องอัปโหลดอยู่ทางด้านล่างนะเขียนว่าอัปโหลดนะครับ กดอัปโหลดไปนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มันก็จะไป บันทึกอยู่ในช่อง YouTube ของนักเรียนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเข้าไปดู นะครับ อาจารย์ให้ถึงวันที่15วันศุกร์ที่15นี้นะครับหมดเขตการส่งถึงวันศุกร์ที่15นี้ใครที่ยัง ทำไม่ครบเขียน ใส่สระแล้วก็แปลไม่ครบนะครับไปทำให้เรียบร้อย อาจารย์ไม่มีสอบนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสอบไปเลย นะ ถือเป็นการสอบ คนที่จะผ่านวิชาเตาฮีดนะครับ ก็คือ1จะต้องมีเวลาเรียนครบ ทุกครั้ง อาจารย์จะไปเช็คดูนะครับใครที่ ลงเวลาเรียนไม่ครบนะครับ อย่างน้อยต้องมี 80% นะครับของเวลาเรียนทั้งหมด 80% ของเวลาเรียนทั้งหมดถ้าน้อยกว่านั้นก็ถือว่า ไม่ผ่าน ในการเรียนเทอมนี้นะครับ รวมถึงจะต้องส่ง หนังสือโดยการให้นักเรียนได้ถ่าย ทุกหน้านะครับ ที่อาจารย์สอนไปนะครับ โดยนักเรียนจะต้องมีการดอเบตใส่สระนะครับแล้วก็แปลความหมาย นะครับ ในหนังสือที่อาจารย์สอนไปทั้งหมดจนถึงหน้า12ล่าสุดของวันนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลด ลงใน YouTube นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปดู เช็คนะครับ ว่าครบไหมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสอบใครที่ทำครบทั้งสองอย่างก็ถือว่าผ่าน ในวิชาเตาฮีดนะครับของปี3 มิอดาดีนี้นะครับก็ฝากนักเรียนไว้ด้วยนะครับรวมถึงวิชาตะซาวุฟด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในเทอมหน้านะครับ ในเดือนหน้าวัลลอฮุตะอาลาอะลาวะอะลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์